วันนี้พาแม่บ้านมาทำความสะอาดห้องนะครับ คลีนเนียบมากๆครับ โอ้โหเนี่ยคือเข้ามาดูแล้วก็ให้เขามาตรวจงาน เช็ดแม้กระทั่งตัววอลเปเปอร์ครับ ขอบประตูขอบประตูเนี่ยครับพี่เขาเก็บรายละเอียดให้หมดเลย ฝุ่นเฟินที่เคยมีนะครับ ไม่มีเลยนะครับ ห้องนี้ไม่เคยเข้าอยู่เลย จะเห็นว่าเก้าอี้ยังเคลือบพลาสติกอยู่เลย <laughs> นี่ครับชุดครัว นี่ครับยังมีเคลือบพลาสติกอยู่เลยครับ ยังไม่ได้ใช้เลยครับผมเนี่ยตรงนี้อยู่ชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงด้านนอกตรงนี้เขาก็มีสวนบังสายตาไว้ให้นะครับ แล้วก็มีเหล็กเพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลเนาะว่าอยู่ชั้นหนึ่งแล้วเอ๊ะมันจะมีอะไรรบกวนเราหรือเปล่า แล้วก็มีมูลี่บังสายตาด้วย ตรงนี้สามารถที่จะต่อเครื่องซักผ้าได้นะครับ มี <laughs> ไม่เยี่ยมออง หาที่ไหนได้นะครับ ตัวสตูนั่งยังไม่ได้แกะเลยนะครับ แอร์ใหม่หนึ่งตัวนะครับ มีผ้าม่านสองชั้นด้วยนะครับตู้เสื้อผ้าก็มีครบหมด นี่ฮะส่วนของห้องน้ำเนี่ยครับ ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับผม ล้างใหม่กริบหมดเลยนะครับ เนี่ยยาดองยาแนวทุกอย่างยังขาวหมดเลยนะครับ กระจกใสกิ๊กเลยแม่บ้านทำความสะอาดดีมาก <laughs> ครับนอกจากจะอยู่ใกล้ห้างเดอะมอลล์บางกะปิแล้วนะครับ ใกล้รามคำแหงใกล้โรงพยาบาลใกล้ที่เรียนนะครับ ใกล้รถไฟฟ้าอีกนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับ ให้รีบทักเข้ามาเลยนะครับ ที่บ้านดีโดนใจนะครับ